ใครคือผู้ทำลายพระพุทธศาสนา สมัยที่เขาหวั่นวิตกว่าจะมีผู้ทำลายพระพุทธศาสนา หลวงพ่อยังเคยเทศเลยเวลาคุยกับพระผู้ใหญ่ ผมไม่เคยกลัวว่าใครจะทำลายศาสนา ผมกลัวแต่ตัวผมเองจะเป็นผู้ทำลาย ท่านมีเหตุผลอะไร จะมีเหตุผลอะไรมากมายหนักหนา ก็ดูแต่ปัจจุบัน ตระกูลที่มั่งคั่งสมบูรณ์ ลูกนอกตระกูล นี่ไม่มีสิทธิ์จะไปทำลายของเขา หรือจะไปทำให้เขาเสื่อมเขาเจริญได้ ตระกูลจะเสื่อมหรือเจริญก็ขึ้นอยู่กับ ลูกผู้สืบทอดตระกูลนั่นเอง เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธ ของเราจะเจริญก็อยู่ที่พุทธบริษัทสี่ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา เป็นผู้จะทำให้เสื่อมให้เจริญ พระพุทธเจ้าท่านเทศเอาไว้แล้วนี่นา ท่านบอกว่าศาสนาของเราตถาคต จะเสื่อมหรือเจริญอยู่ที่พุทธบริษัทสี่ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ถ้าตราบใดที่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ อย่าว่าแต่ห้าพันปีเลย ศาสนาเราจะดำรงอยู่ ชั่วกาลนาน